เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถบ้านราคาย่อมเยาท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้เป็นนิสสันนะครับซันนี่ซาลูน เครื่องเกียร์ดีครับสียังโอเคยังสวยงามตามรูปนี้เลยยางดอกหนาล้อเป็นล้อกระทา ราคาย่อมเยา 26,000 บาทเท่านั้นเอง กระจกไฟฟ้าทั้ง4บานเบาะผ้าสะอาดไม่ขาดข้างหน้าข้างหลังครับเกียร์ธรรมดา เครื่องดีแอร์เย็นครับภาษี68เล่มเอกสารชุดโอนครบ เอาไปขับใช้งานกันแดดกันฝนไม่จ่ายตลาดซื้อกับข้าวได้สบายครับราคาจักรยาน 26,000 บาทเท่านั้นเอง ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าแล้วซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวห้องเครื่องเดิมบางครับคันหน้าตะเข็บซ้ายขวารอยพับยังอยู่ครบไม่มีรอยชนหนัก เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยครับสนใจติดต่อโดยตรงได้เลยทางเราก็เพียงมาชี้เป้าและซื้อเท่านั้นไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ